ขันบ่ถืกงวดนี้สิเซาให้เป็นปี ขันบ่ถืกงวดนี้สิเซาให้เป็นปี สิบ่ให้อีกเลยไผก็บ่ให้
ตัวไหนครับงวดนี้
461กับ14
461กับ14
ส่วน11ปล่อยให้มันออกไป
โอเคค่ะ
11ปล่อยให้ออกเนาะปู่เนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมปู่ยอดครับผม
โอ้ยตื่นเต้นได้อมื้อนี้มาหลายแฮง
ตื่นเต้น
มาหลายช่อง
หลังจากให้สองงวดติดๆนะครับ
สองงวดล่าสุด
สองงวดล่าสุด
เข้าวะครับพ่อ
เขาออกตัวกลับ ตัวหนึ่งตัว15นะบอกเพิ่น15บ่ได้บอก51ดอก
ครับ
และไอ้ตัว05ก็บ่ได้บอก50ดอก
ค่ะ
ครับ
ออกตัวกลับ
เขาตัวกลับหมดเนาะ
ออกตัวกลับ
ก็ถือว่ายังเขาอยู่เนาะครับถือว่าเดินดีอยู่สูตรของพ่อ
นี่แล้วได้เถียงกันกับผีก็ย้อนตัวนี้แหละมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเพิ่นบอก30มันออก03บัดนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ถือบ่ถือก็หายเงียบไปเลย ผิดเลยผิดโอนแห้งก็กำลังมาเข้านี่ก็เลยบ่หันเว้าบ่หันเว้าว่าบ่ถือ
อืม
บ่หันเว้าว่าบ่ถือเพราะว่าเพิ่นบอก15เนาะมันไปออก51ก็บ่หันเว้าว่าบ่ถือดอกบ่เคยเว้ามาแล้วมันผ่านทางเจ้าของผิดเจ้าของ
ถ้าถือก็คือถูกตรงๆเลย
ถ้าถือก็คือถือตรงๆบัดนี้มันก็ผีเพิ่นก็เลยว่า เอาคันสั้นผิดเฮาที่นอไว้นอกก็เลยบ่หานว่าบัดนี้ กันว่ามันออกโตกลับจังซี่ก็ถือว่าถือนะ
ค่ะ ก็ถูกเนาะ
ก็ถูก
แล้วสำหรับงวดนี้คุณพ่อฝันเห็นเกี่ยวกับผีอีกแล้วเปล่าครับ
ครับ
อืม
วันนี้ฝันเพิ่นว่าให้มาเล่นแม่มด เล่นเด้อรอมาโดนแล้วเพิ่นก็ให้นำได้สองเทื่อละได้บ่ได้เล่นนี่
อืม
แต่เที่ยวก่อนก็ว่าบ่ถืกบ่เล่นให้กูมาเที่ยวนี่ว่าบ่ถืกบ่แม่นได้สองเทื่อละได้นี่บ่เล่นให้กูเพิ่นว่า
ครับ
เอามันบ่มีเงินสิเอาหยังเล่นเนาะ
อ๋อลำมามวดนะครับ
เออมาหมดบางบท แม่มดบางบทมาทวงเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าให้เล่นมื้อ11ค่ำ11ในคืนหรือแรมแรม11ค่ำเดือน4เอ๊ะเอาเงินใส่เนาะเล่นบัดนี้มันต้องมีเพิ่นว่ามันต้องมี บ่ให้เลขสิเอาหยังเล่น ก็ได้เงินมาใส่มาสอยก็ย้อนแต่เลขตัวเฮ็ดวัดเฮ็ดศาลาก็เฮ็ดไปแล้วก็ยังแต่เล่นแม่มดนี่เงินเล่นแม่มดมันก็บ่ได้หลายส่ำเฮ็ดศาลาได้ปู่
ครับ
ขอเด้อก็ยังว่ากูให้เล่นมือแรม11ค่ำเดือน4มันเป็นเลขบ่นี่ล่ะก็เลยว่า
11ค่ำเดือน4
แรม11ค่ำเดือน4ก็แสดงว่าเพิ่นให้เลขบ่ว่าซั่นดอก
งามอยู่สามกับ
ก็เลยย่านมาตัวนี้นั่นนะ
ตัวไหนเนาะ
นี่ล่ะตัว14
โอ้14เนาะอยากมา
แต่ว่าคันน้ำใจเจ้าของฝันมาโดยตลอดนั่นคิดไว้โดยตลอดว่าสิออก YouTube ทุกผู้ใดมาก็สิออกตัวนี้ นั่นตัวนั้นคิดไว้แก้ไว้แล้ว461
461
พิมพ์เลยเดี๋ยว
พิมพ์เลยเนาะ
พิมพ์ก่อน
461
461
461นี่ตั้งใจไว้แล้วล่ะจังไดก็ออกว่าซั่นเจ้าของนี่ตั้งใจไว้แล้วว่า461จังไดก็ออก
ครับ
แต่มาเมื่อคืนเนี่ยเพิ่นว่าเล่นเด้อแรม11ค่ำเดือน4อ้าวมันมาเข้ากันแล้วตัวสองตัวนี่ว่าซั่นดอกเพราะว่ามันมี1มี4เนาะ
ครับ
อันผีคนเก่าบ่คะมาบอก
คนเก่าซื้อพ่อใหญ่จุ่มแม่ใหญ่พันธุ์
อ๋อค่ะผีที่เคยเถียงกันเนาะค่ะ
แม่น
โอ้โหเข้าอีก
คุณพ่อสิให้เขียนลงไปนำบ่ครับ ที่เพิ่นมาบอกนั่น
เออ
461กับ14เหรอ
กับ
461กับ14
14
14
ส่วนไอ้114เนี่ยบ่เอา
บ่เอาบ่
เอา
11บ่ครับ 11เอาบ่
114บ่เอา
พ่อเพิ่นเอาแค่ตัวนั้น
เพิ่นสิเอา14
เอา14
เพิ่นเอาหยังกับพ่อบอกเขาเลย
เอา 14กับ461
เอา11นำแน่เป็นหยัง
แค่นั้นพ่อ
เพิ่นคือ
ตอนนั้นเอาไว้ให้ออก
ย้ำครับพ่อ
ทีไร
เอาไว้ให้ออก
เออ
ตัวใดเอาไว้
11เอาไว้ให้ออก
เอาไว้ให้ออก
11เอาไว้ให้ออก
11เอาไว้ให้ออก เอา
เอา11ตัวน้อยๆก็ได้อะเนาะ
11เข้า
ไว้ให้ออกบ่
ระวังเบิ้ลระวังเบิ้ล
เพิ่น
ระวังเบิ้ล
เลขคำนวณพ่อได้คำนวณบ่ครับ
ฮะ
ได้คำนวณแน่บ่ครับ
บ่ผมบ่เคยคำนวณเลขผมฝันแก้ถือก็คือถือ
แค่นั้นเองอ๋อ
แต่คันเพิ่นบอกตัวเลขคันถือก็คือถือ
ครับ
แต่ส่วนมากเพิ่นมาบอกมันถือนะแต่บอกสามโตถือสองโตบอกสามโตถือสองโต
อ๋อ
ส่วนมากบอกสามตัวจะเข้าสองตัวนะพ่อเนาะ
ก็มีปีแล้วมานั่นตัวนั้นเข้าสามโตสองสามเถื่อ
ครับ
อันนี้ก็ให้เพิ่นไปตัดเอาน้ำเด้อนี่461นี่
ครับ
แค่นี้ล่ะ
หน้าตัดหลังเอาสี่
ปกติเพิ่นจะเข้าฟันเนี่ยจะบอกเป็นตัวเลขหรือเปล่าครับพ่อ
ครับเป็นตัวเลข แต่ปัญหาแม่นกว่า
ปัญหา
แต่ปัญหาแต่ก็ติดใจก็ตรงนี้แหละครับว่า11ค่ำ
ปัญหาในแม่น แต่ว่าหังแก้บ่ถือจักเถื่อก็เลยบ่เอาปัญหา
ส่วนหลายแต่ก่อนนี่ปู่ยอดนี่สิให้เลขแบบถ้าออกตัวกลับเพิ่นว่าบ่ถูกเด้
เออกันว่า
ครับ
คือจำเพิ่นว่าให้30
อืม
เอาเด้อ
อืม
แต่เลขมันออก03กับมันก็บ่ถือ
พูดง่ายๆว่าฉายาไม่ต้องกลับนั่นฉายานี่ไม่ต้องกลับปู่ยอดนี่
มามีปัญหาเจ้าของบัดนี้ไปว่าบ่ถือเขาก็เลยเบื่อหน่ายคนให้เบื่อหน่ายคือกัน
มันบ่มาตรงหรอก
ถือจริงเนาะพ่อ
เออต้องว่า
ถือให้เพิ่นนำ
ว่าอย่าบอกอ่ะถูกบ่นี่คุณพ่อ
ถือบ่ครับ
เก็บเบิ่งเขียนไว้ให้ครับนี่
เอาโชว์
บ่ถือเทื่อนี้บ่มีมือถือ
เบอร์โทรพ่อนะครับตัวนี้นะครับ
บ่ถือคือนี่ผู้ใดก็
บ่ถือเทื่อ
บ่ให้อีก
บ่
เศร้าให้แล้ว
461 4
ไฟหลัง
ถ้าบ่ถือคือนี่ก็คือ
มั่นใจแห้ง
ผมสิเศร้าให้เป็นปี
ถ้างวดนี้
ถ้าว่าถึงตัวนี้
จะหยุดให้เป็นปี
หยุดให้เป็นปีไผก็บ่ให้
ครับ
บ่ถือวันนี้จะบ่ถือจักเทื่อ
แล้วบ่ถืออีก
ขอพักก่อน
เป็นปีเลย
สิพักเป็นปีเลย
อู้
พ่อหันได้นิดนึงครับ
อนุทวี
เออมาถึงเอาพี่น้อง
มั่นใจมาก
461
วันนี้มั่นใจมาก
461
ปู่ยอด
เพราะว่า ผมสิบวงสรวงในมื้อ11ค่ำนี่ล่ะถือบ่ถือจังได๋ก็ถือล่ะ
ยังไงก็
จังไดก็ถือ
ต้องพูดว่าถูกอย่างเดียว
เพราะมั่นใจว่าสิบวงสรวงวัน 11ค่ำเดือน4แน่นอน
11ค่ำเดือน 4
11
11ค่ำเดือน4เด้อพี่น้องอาจจะเป็น114ก็ได้มันก็บ่แน่นอนแน่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ได้บวงสรวงได้ร่ำแน่นอนเฮ็ดแท้แน่นอนกำหนดไปแล้ว มาบังคับแล้วอยู่บ่ได้แล้ว
จังไดก็ถือ
เออกันบ่ถือก็สิงดเป็นปีไปเลย
พัก
อ่ะ
เบอร์โทรพ่อ
461
เอาลงมาน่ะ
14
ปกติมันลงเบอร์โทรบ่
ลงบ่ล่ะ
ลงได้บ่เบอร์โทร
เอาบอกเบอร์โทรก็ได้เนาะ
086
ครับรอบนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนาะเบอร์โทร
เขียนให้คุณพ่อปู่ยอดเลยว่า
ดูเบอร์โทร
เผื่อใครมีโชคกับคุณพ่อคุณไรก็โทรมาถามคุณพ่อได้โดยตรงเลย
เบอร์ใดก็ขอ
086
086
250
250
8553
8553
เบอร์โทร
เบอร์โทรยอด
ยอดนะคะใครจะร่วม
ที่เราไม่ได้เตรียม
แรม11ค่ำเดือน4นะคะ
เอาต้องน้ำโมของ
ยอดจะทำพิธี
เอาโชว์เบอร์
รวมบุญกับปู่ยอด
โชว์เบอร์อีกรอบหนึ่ง
โชว์เบอร์โชว์เลขอีกรอบนึงเนาะ
อยากสอบถามคุณพ่อยังคุณพ่อก็โทรมาได้เลยนะครับ ให้กำลังใจคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อว่าพอถึงงวดนี้เพิ่นจะเศร้าให้ปีหนึ่ง
ปู่ยอด
หยุดหยุดหยุดอีหลีล่ะหยุดเป็นปี
มั่นใจคือว่ามั่นใจแห้งกับงวดนี้มั่นใจกว่าทุกเที่ยว
เอาแยกหนึ่งไหม
เพราะว่าผมตั้งใจผมสิเล่นแม่มดวันที่วัน 11 ค่ำเดือน 4
นี่ครับพี่น้องเด้อย้ำมาเด้อ
ตั้งใจเล่นแม่มด
11 ค่ำเดือน 4
เพราะว่าเขามาให้ผมเล่นแล้วนะ
อ๋อ
เดือน 4 ก็คือเดือนหลังจากสงกรานต์บ่ครับพ่อ
มีนานี่
นี่แล้วเดือนสิ
สิฮอด
อ๋อ
มีนา
หลังจากเดือนนี้ก็เดือนหน้าเนี่ย
ครับ
เดือน 4 ของไทย
ครับโอเค
อ่ะขอบคุณครับ
เอาพี่น้อง
มั่นใจมาก
ไปที่ข้อพิจารณานะครับผม
จังได้ก็ถือ
ความฝันของปู่ยอดนะครับของปู่ยอด
แนวทาง
จับไปเลยนะครับถ้าบ่ถืองวดนี้ถือว่าให้จักเถื่อ
หยุดให้
นะครับ
หยุดให้เป็นปี
เป็นปีแล้วผมสิธุดงค์แล้ว
แสดงว่าถือ
โอ้ครับ แสดงว่างวดนี้ต้องถือ
ครับผม
ยังไงก็มา
จังได้ก็มา
เลขความรักเลขแห่งความรัก
ขอบคุณครับพ่อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับปู่ยอดนะครับผม